สวัสดีครับ ผมนุ ภานุพงศ์จากทีม BEECY มาดูกันว่าในคลิปนี้เราจะมาพูดกันเรื่องอะไร ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการตั้งค่าเรื่องของตัวกลุ่มสินค้ากัน ก็ข้อมูลกลุ่มสินค้านะครับ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ที่เมนูคลังสินค้า เข้ามาที่เมนูคลังสินค้าเสร็จนะครับ เราก็จะมาที่การกำหนดค่านะครับ แล้วก็กลุ่มสินค้า ก็ข้อมูลกลุ่มสินค้าเนี่ยเขาก็จะไปผูกกับตัวข้อมูลสินค้าอีกทีหนึ่ง ก็เบื้องต้นเราจะมาตั้งค่าเรื่องของตัวกลุ่มสินค้ากันก่อนนะครับ ก็วิธีการเราก็สามารถที่จะกดสร้างใหม่ได้เลยนะครับสำหรับกรณีที่เราต้องการสร้างใหม่นะครับ หรือว่าถ้าเราต้องการแก้ไขตัวกลุ่มสินค้าที่มีอยู่แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ก็สมมติเคสนี้เป็นการสร้างใหม่ เราก็จะกดที่ตัวปุ่มใหม่ตัวนี้นะครับ กดเข้ามาเสร็จนะครับ เราก็จะมาตั้งชื่อนะครับของตัวข้อมูลกลุ่มสินค้ากัน ก็อันนี้สมมุติว่าเป็นเครื่องครัวนะครับ แล้วก็ถ้าสินค้าตัวหมวดนี้อยู่ภายใต้กลุ่มไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะมาระบุกลุ่มตรงนี้ได้ ว่าเครื่องครัวเนี่ยอยู่ภายใต้หมวดอุปกรณ์ทั่วไป อุปกรณ์ภายในบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านล่างจุดที่สำคัญนะครับ ก็จะมีเรื่องของตัววิธีการคำนวณต้นทุนนะครับ ว่าสินค้ากลุ่มนี้มีวิธีการคำนวณยังไงนะครับ ถ้าเป็นราคามาตรฐานเนี่ยระบบเนี่ยเขาก็จะดึงราคามาจากที่ข้อมูลสินค้าให้เลยนะครับ ว่าสินค้าตัวนั้นเรามีการเซตต้นทุนไว้ที่เท่าไหร่ ส่วนแบบที่สองนะครับ ก็จะเป็นต้นทุนแบบราคาที่เข้ามาก่อน ก็จะถูกตัดราคานั้นออกไปก่อนนะครับ ส่วนแบบสุดท้ายก็จะเป็นต้นทุนเฉลี่ยนะครับ ที่เป็นแบบถัวเฉลี่ยเนาะครับ ส่วนนอกจากเรื่องของต้นทุนแล้วก็จะมีเรื่องของตัวการบันทึกบัญชีสินค้าคงคลังด้วยนะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งเป็นแบบ periodic แล้วก็ perpetual เลยนะครับ ซึ่งสามารถเซตแยกแต่ละกลุ่มสินค้าได้ แต่ละกลุ่มอาจจะเซตไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเลือกเป็นแบบ periodic เนี่ยก็คือเป็นแบบสิ้นงวด อันนี้เราก็จะต้องมาลงบันทึกบัญชีตอนสิ้นเดือนด้วยตัวเราเองครับ ส่วนถ้าเป็นแบบ perpetual ถ้าเลือกเป็นวิธีการนี้นะครับ ก็จะมี field ให้เราสามารถที่จะมาตั้งค่าเพิ่มเติมได้ ก็จะมีเรื่องของตัวบัญชีสินค้าคงคลังนะครับ ว่าปกติเวลามีการสั่งซื้อเข้ามาเวลาการนับสต็อกสินค้าเนี่ยให้ลง account code อะไรนะครับ ปกติเราก็จะลงเป็นตัว inventory ครับ ส่วนสมุดรายวันนะครับ ก็มาเลือกได้นะครับ ว่าจะใช้สมุดบัญชีเล่มไหนในการลงรับรู้เวลาจังหวะที่มีการซื้อหรือว่ามีการตัดขายออกก็ตามนะครับ ส่วนบัญชีบันทึกรับสินค้าตัวนี้นะครับ ก็มาเซตเพิ่มเติมได้นะครับ ว่าจังหวะที่มีการรับเข้าเนี่ยให้ระบบลงบันทึกบัญชีอะไร ส่วนจังหวะที่มีการ ตัดของออกมีการตัดขายนะครับ ให้ลงบันทึกบัญชีอะไรก็มาเลือกตรงนี้ได้ นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะมีเรื่องของตัวบัญชีรายได้กับค่าใช้จ่ายให้เราสามารถระบุได้นะครับ ก็บัญชีรายได้ก็มาระบุเลือกได้นะครับ ซึ่งการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเราเซตค่าข้อมูลตรงนี้เอาไว้ครบถ้วนหมดแล้วนะครับ จังหวะที่เราเอาไปใช้ผูกกับข้อมูลสินค้าของเรา ระบบเนี่ยเขาก็จะเอาค่าพวกนี้ไปตั้งต้นไว้ให้นะครับทำให้เราสามารถที่จะสร้างข้อมูลสินค้าได้ง่ายขึ้น นะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว ก็สามารถที่จะกดเซฟไปได้เลย นะครับ และนี่ก็จะเป็นภาพรวมวิธีการตั้งค่าตัวข้อมูลกลุ่มสินค้านะครับ มาหยุดทุกความวุ่นวายในการบริหารจัดการธุรกิจไปกับเรา มา Stop BEECY Start BEECY ไปด้วยกัน หากไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามพวกเราได้ที่ช่องทางตามนี้เลย